นี่เราอยู่ที่วงเวียน หน้าสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย ใครที่ผ่านไปผ่านมาลงที่สถานีรถไฟ หรือผู้ที่ที่อยู่แถวนี้นะครับ เดินทางผ่านมาก็มาที่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับ ร้านเก่าแก่ที่สุดของอุทุมพรพิสัยนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ ภายในร้านก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ นี่แขกคนแรกครับ ลูกค้า ก็จะมีมุมน้ำดื่มนะครับ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวครับ เปิดตั้งแต่เช้าใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
จ้า
เออก๋วยเตี๋ยวนี่ มีก๋วยเตี๋ยวหมู หมูแดงเนาะ
มีลูกชิ้น
อืม
หมูแดง หมูยอ
หมูยอ
แล้วก็
อ๋อสั่งได้เนาะหรือรวมกัน
รวมกันเลยค่ะ
อ๋อรวมกันเลยครับ
ร้อยบาท ลูกชิ้นหมูแดงหมูยอ
อ๋อรวมกันเลย เป็นสูตรโบราณเนาะหาหากินยากแถวนี้อุทุมพรเป็นก๋วยเตี๋ยวที่รสเด็ดที่สุด
จ้า จ้า
<laughs> เออเอออยากแซ่บก็ใส่เยอะเนาะ
จ้า
เป็นเส้นบะหมี่ที่สั่งมาพิเศษครับ
จ้า
โดยนี่การทำก๋วยเตี๋ยว เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เดี๋ยวนี้สองโมงค่ะ
ปกติ สองโมงถึง
แล้วแต่ค่ะ
ถ้าหมด
ทีก็บ่ายสองครึ่งก็มีค่ะ
บ่ายสองครึ่งก็จะหมดแล้ว
จ้าบ่ายโมงแล้วแต่ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นให้รีบมา
จ้าแต่ละ
ช่วงห้าโมงนี่มาเลย ถ้าเลยบ่ายบ่ายแก่ๆไปก็จะไม่ได้กินแล้ว
ว่ามันมันได้แต่วันค่ะทำเยอะอยู่
เปิดทุกวันเลยใช่ไหมครับ
หยุดทุกวันพระจ้ะ
วันหยุดทุกทุกวันพระอ๋อ
จ้ะเพราะไม่มีหมูทำหมูใหม่สดสดทุกวันค่ะ
อ๋อใช่ใช่หยุดทุกวันพระนะครับ ไม่ใช่วันอาทิตย์วันอะไรนะ
จ้ะจ้า
วันพระเออ วันพระใหญ่นี่แหละพระน้อยพระใหญ่บ้านเฮาเนาะ
จ้า
ก็หยุดทำบุญไปทำบุญทำทานบ้าง
ไม่ มันหมูหมูหมูนี่
หมูไม่เขาไม่ขายหมูใช่ไหม
จ้ะหมูเขาไม่ฆ่าหมูด้วยหมูทำใหม่สดทุกวันค่ะ
อ๋อเขาไม่ฆ่าหมูครับ นี่ครับ โอ้โหถ้วยเบอร์เริ่มเทิมครับ เอ้าเสิร์ฟครับ วันนี้มาเป็น
โอ้ขอบคุณครับ
นี่นี่วันนี้ ร้านขายดีครับ โทรสั่งได้ไหมครับ
จ้ะ โทรสั่งเหรอคะ
เออ
ได้อยู่ค่ะถ้า
เออทำไมไม่ใส่ให้หมดเลยนะเสียดายมัน
อะไร
นั่นแหละ เส้นนั่นแหละ
โอ้กลัวกินไม่หมด
โอ้ยหมด หมดเขาไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
ให้เยอะให้เยอะอยู่ค่ะ
เนาะคุณตาเนาะ เออ
ได้หลายๆจะได้
ใส่ร้ายเลย
จ้า
มีม
เพราะบ่ได้กินข้าวแต่เมื่อวาน
โอ้มาแต่ใจค่ะนี่
โอ้ย มาแต่อบรม
โอ้อยู่ใสคะ
อยู่ทุมพรนี่แหละครับ
โอ้จ้ะ